ได้น้อยได้10ตัวหนึ่งแต่ก่อน12ถ้าฮอดหลายตัวมันก็ลุดแม่บ่ทันเนาะอีเนาะถ้ามีพอดี10ลงมาพอดี โต๊ะก็ น่าจะว่าหมูป่าแต่ก็บอกหมูป่าดีนะแต่ก็บอกว่าหมูป่า
ขนาดตัดเกี่ยวได้อีกเนาะ
อืม
ช่วย สู้กับคู่มือได้มาช่วย
กูมือ
กลับมาเลยก็เอาเลยเนาะ
รู้แล้วขนาด
กลางเว้นนี่โอ้ยอย่า
เดียว
กลับมาเลยก็โอ้ยใส่จะเล่นตามไม้ดังปัง
ทำนี่แล้ว
โอ้ย
เนาะ
มันเป็นใจแต่พอมันอยู่ในป่า ตาบ่ได้เนาะ
อันอื่น
พุดออกมานี่
ไม่ยกขาเลยได้
ขาได้เร็วคนนี้ ไปพุดออกมาสลัดมันก็ปัก มันรู้ได้คนอาจารย์ได้ มาเลยนะ
นี่จะอะไรเนี่ย
พอนาทีได้พุดออกมาเลยนะ ไงว่าเอาของไว้ ไว้ออกมาเพื่อออกมาเทื่อละสองเทื่อละสามได้ พุดออกมาใหญ่
สบายดีมิสุกพี่น้องป้องป่ายสุขขู่สุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดกับบ่าวอีก็จะพามาเที่ยวมาชมนะครับคอกหมูป่าบ้านๆของน้องอบมิวสิกนะรอบที่2ว่าเพิ่นขยายไปได้ขนาดใดแล้วเพิ่นมีหมูพันธุ์ใดแน่เนาะครับ
เบาเอ็กกับเบาอี
วันนี้บ่าวแอดกับบ่าวอีก็จะพามาเที่ยวมาชมนะครับ มาเบิ่งอัปเดตหมูเพิ่นนะคลอดลูกออกมาอีกแล้วครับเนาะมีสายพันธุ์หยังแน่ที่เพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะคักหลายดีหลายเนาะบ่าวแอดอยากจะขอแนะนำเนาะครับเนาะ วันนี้เนาะก็เลยมาพากันมาเนาะครับ มาเยี่ยมมายามเนาะครับ ไปถามไปสัมภาษณ์เบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงและก็เพิ่น ได้ทุนได้กำไรแบบใดเนาะครับ การลงการเลี้ยงให้เอาหงอาหารเนาะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานนำคือเก่านะครับ ตามมาครับ กับบ่าวแอดก็จะมาเยี่ยมคอกหมูป่าบ้านๆของน้องอบเนาะครับสวัสดีครับ เนี่ยหนุ่มน้อยหน้ามนคนบ้านดินนาบักเฟือง
ครับ
แม่นบ่เนี่ย ตรงนี้ก็คือใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลกับบ่าวแอดเนาะครับ ตรงนี้เนี่ยเริ่มโตเลยเนาะที่น้องอบเพิ่นผสมไว้เนาะพันธุ์อย่างน้อง
ครับผม
อันนี้ดำภูพานผสมดูร็อคครับ
อันนี้จะเป็นดำภูพานผสมดูร็อค
ครับ
เนี่ยเพิ่นเลี้ยงมาเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์บ่
ครับ
เนี่ยตรงนี้เพิ่นขยายนะบ่ เนี่ย น้องอบมิวสิกของเรานะ18 ปีนะ เบิ่งเนี่ยเลี้ยงหมูเบิ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดคอกใหม่เอี่ยมเลยเพิ่นก็ทำความสะอาดนะพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่สุดยอดมากๆตัวใดเนาะมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์
ครับผม
จักโตมื้อนี้ที่คลอดลูก
มื้อนี้มีแม่ดำภูพานกับออกลูก8ตัวครับ
พาไปเบิ่งได้
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ครับท่านผู้ใดที่สนใจเนาะครับที่ทักบ่าวแอดให้พามาดู หมูดำภูพานเนาะครับเนาะน้องอ๊บเพิ่นก็มีเนาะครับสนใจ เบอร์โทรอย่างนะครับ
ครับ
บอกเลย
0621701362 ครับ
โทรมาหาน้องอบมิวสิกของเราได้เลยเบิ่งเนี่ยนี่ เนี่ยตามมาครับนี่โอ้ยเลี้ยงกับคอกแบบง่ายๆเองเนี่ยพี่น้องคักหลาย ตะมุตะมิโอ้โหบ่าวอีก็มีความสนใจนะนู่นน่ะมาเจอน้องอบพอดี เนี่ยดู8 ตัวเพิ่นว่าเนี่ย เนี่ยจะเป็นลูกหมูดำภูพานเนาะเนี่ยตะมุตะมิเพิ่น ช่วงระยะเวลาที่เพิ่นได้จากมื้อได้เนี่ย
ได้ประมาณ10มื้อนี่แหละครับ
ได้ประมาณ10 วันเนาะแต่เฮาก็เอาอาหารให้กินแล้วบ่
ยังครับ ให้เพิ่นออกมา
ฮัดกินบ่
แม่นครับ
คักหลายเบิ่งให้พี่น้อง แต่ละตัวแต่ละตัว เป็นจังไดเรื่องอาหารการกินช่วงระยะเวลาที่เฮาลูกหมูเฮากำลังเจริญเติบโตตรงนี้นะเฮาจะบำรุงหยังแม่เพิ่นเนี่ยครับ
ผมจะบำรุงให้กินอาหารครับ อาหารเม็ดครับ
อาหารเม็ดเนาะ
กับ ครับผมฉีดยาครับ
คักหลายเลยเนี่ยFC ท่านใดที่เพิ่นทักบ่าวแอดมาเนาะครับที่อยากให้พามาเบิ่งหมูดำภูพานน้องอบมิวสิกของเราก็มีเนาะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือเพิ่นขยาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองเนาะครับพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เนี่ย อันนี้จะเป็นแท้เลยและไม่ได้ผสม
ไอ้
พ่อพันธุ์อะไรครับ
พ่อพันธุ์ก็ไอ้เป็นดำภูพานผสมดูร็อคครับพ่อพันธุ์
ดูร็อคผสมดำภูพานแม่ดำภูพานเนาะครับตรงนี้เนี่ยดูได้เนี่ย สุดยอดมากๆเลี้ยงง่ายเนาะคล้ายๆกับหมูป่าเลยเนาะครับเนี่ย
ครับผม ครับ
ตรงนี้กำลังยอดฮิตกันเลยเนาะสายพันธุ์ตรงนี้
ใช่
เนี่ยน้องอ๊บเพิ่นก็อินเทรนด์นะตามตลาดให้เจอให้ท่านมีให้ เอ้ยอายเนาะเกษตรกรที่เพิ่นสนใจเนาะ
ครับ ครับ
ตรงนี้เพิ่นก็อินเทรนด์มากๆเลยนะเพิ่นตามกระแสมากๆเลยเนี่ยช่วงนี้คนก็หันมาเลี้ยงหมูดำภูพานหลายเนาะพันธุ์ผสมตรงนี้ก็คือกับพ่อพันธุ์ดูร็อคนะครับพี่น้อง
ครับ
สวยงามมากๆเลยเนาะเนี่ยอายุเพียงแค่18 ปีนะพี่น้องที่บ่าวแอดเคยมาเยี่ยมมายามกับบ่าวอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ก็อดใจบ่ไหวอยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกมาถาม ข้อมูลหรือว่าพาเอ้ยอายมาเบิ่งนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับนอกเหนือจากที่เราจะเลี้ยงหมูป่าเนาะครับพันธุ์ผสมแต่ตรงนี้ก็คือหมูดำภูพานเนาะผสมดูร็อคพ่อพันธุ์ เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ครับผม แต่ว่าติดสายเลือดแม่หลาย
สายเลือดแม่จะเยอะกว่าเนาะเนี่ย
ครับผม
มันออกมาก็เลยเป็น ตะมุตามินะเบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เนี่ย แล้วอีกอันสายพันธุ์หนึ่งตัวใดหำ
ไปพุ่นนะ
ตัวพุ่นครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ไปสู้พุ่นได้พุ่น
ครับผม
ครับผมตามผมมาเลย
ตัวนั้นแหละเป็นข้าพึ่ง
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพ่อของน้องอบมิวสิกของเราเนาะเนี่ย
กล้องไงปะกล้องไง
โอ้ยอย่าให้มึงละอายเว้ย
จะเป็นพ่อเนาะครับเนี่
มึงกระทรงนี่กว่านี้
ยพามาช่วย
เนาะ
สนับสนุนลูกด้วยเนาะครับในการทำตรงนี้เนาะเนี่ย
ส่งกับสั้นนะครับ ครับ
น้องอบเราก็สุดยอดมากๆเลยที่บ่าวแอดเคยมารีวิวให้ดูครั้งหนึ่ง
ต้องแบบนี้ได้
เอื้อยอายเพิ่นก็สนใจเพิ่นว่าพาไปเที่ยวอยู่อัน คอกอันน้องอบแน่น้องอบแน่เนาะ เนี่ยอันนี้สายพันธุ์อย่างเนาะครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นดำภูพานผสมเหมยซานกับมาทับอีกของแม่ของลูกนี่ก็คือ เป็น รัดไว้นะครับ
ครับรัดไว้แม่นบ่
ครับ ครับผม
จักสายพันธุ์ตรงนี้น่ะ
สามสายครับ
สามสายเห็นไหมการเลี้ยงหมูป่าน่ะที่บ่าวแอดเคยบอกเราจะทำ ข้ามสายพันธุ์เองของเราเนาะแต่เราจะมีแนวทางของเราว่า
ครับผม ข้ามสายพันธุ์ของผมเอง
เราจะเอาไปทางไหนเนี่ยมันรู้เพิ่นก็ตะมุตะมิเนี่ยมันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายขนาดใดครับแบบเนี้ย
ก็เลี้ยงธรรมดาครับ
มันจะออกเป็นสีขาวหมดเลยเนาะ
ครับผมพ่อพันธุ์สีขาวครับ
ขาว พ่อพันธุ์สีขาว อันพ่อพันธุ์ตรงที่เราเขียนป้ายไว้เห็นไหมน้องเพิ่นจะ ละเมียดละไมมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมเขาจะจดแล้วก็จะเขียนวันถอกวันที่เนาะF อย่างนี้นะ
เอฟบ้านดง
F บ้านดงเนาะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยบอกเนี่ยเสาสายพวกสายพันธุ์ตัวใดเพิ่นโคดมื้อใดวันที่เท่าใดเนาะเพิ่นจะนับเนาะเพื่อเกษตรกรเพิ่นอยากสนใจเพิ่นมาถามเฮาว่า
ครับ
หมูคลอดจักมื้อแล้วจักเดือนแล้วมันจะได้ สบายใจเฮาเนาะ
แม่น
เนี่ยสายพันธุ์ สุดยอดมากๆเลยนะพี่น้องเบิ่งแน่นี่ ส่วนตรงนู้นจะเป็นหมูพันธุ์หยังสัตว์ตรงนี้น่ะ
อันนี้เป็นป่าครับเป็นหมูป่าผสมดำภูพาน
อันนี้ก็ป่าผสมดำภูพานเนาะครับนี่ลูกเพิ่นละว่าตรงนั้นน่ะ ฝั่ง
บ่ครับอันนั้นผมซื้อมาเลี้ยงครับ
อันนั้นเป็นพันธุ์อย่างในทางฝั่งนู้นนะครับ
ก็เป็นป่าผสมแคะแล้วก็ผสมดำภูพาน
โอ้โหอันนั้นก็ป่าผสมแคะแล้วก็ดำภูพานด้วยอันนั้นเป็นสาวแล้วบอกเนี่ยนะ
เป็น ยังครับ หูเพิ่งได้2 เดือน
โอ้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเบาเอจะพาไปดูฝั่งนู้นเนาะครับในตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนาะตรงนี้น่ะเนี่ยสนใจเนาะครับเนี่ยตรงนี้คือเลี้ยงหมูพันธุ์ผสมเนาะครับเพื่อจะข้ามสายพกสายพันธุ์เองเห็นบ่เนี่ยที่บ่าวแอดได้พามารีวิวไปแต่ละคอกเพื่อเอื้อยอ้ายเกษตรกรท่านใดที่สนใจเนาะครับอาชีพในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับทักทายเข้ามาไถ่มาถามหรือว่าเสาะหาข้อมูลก่อนเราจะ ลงมือเลี้ยงเนาะครับเนาะเนี่ยวัยรุ่นเพียงแค่18ปีนะครับแต่เขาก็มีความสำเร็จในการ เลี้ยงหมูข้ามสายผกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นป่า ผสมหรือว่าหมูพันธุ์ดูร็อคผสมกับพ่อพันธุ์นู่นพ่อพันธุ์นี่เนาะครับแต่ละคงแต่ละคอกของเราเนาะจะมี แนวทางความคิดความอ่านแตกต่างกันไปบ่าวเอสถึงได้มาถ่ายทอดนะครับ วันนี้ก็จะให้น้องเพื่อนว่าเอามาตอบคำถามจาก FC เพิ่นถามบ่าวเอสมาตลอดเนาะครับ เป็นอย่างเห็นไหมเนี่ย ทำไมต้องตัดหาง ลูกหมูเนาะประมาณกี่เดือนกี่วันเนาะครับเราจะมาตัดเพิ่นแบบนี้เนาะครับเลี้ยงง่ายแบบใดเดี๋ยวถามน้อง อ๊บเนาะครับมิวสิกของเฮาเพิ่นสิตอบคำถามของ FC ที่เพิ่นทักทายเข้ามาถามบ่าวแอดเนาะ
ครับ
ซอยตอบหน่อยครับ
ครับหมูผมก็เกิดออกมาผมก็จะตัดหางเลยนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตขึ้นมาเพิ่นก็จะกัดหางกันนะครับ ครับผม
ตรงนี้คือ หรือว่าช่วงที่เราจะขุนเนาะให้มันอ้วนมันพี
ครับผม แม่นครับจะเป็นตาฮักตาแพงครับ
อ๋อปูลุยน่าฮัก เนี่ย สุดยอดมากๆเลย เพียงแค่18 ปีก็มีแนวความคิดบ่าวเอสก็อึ้งอึ้งเหมือนกันเนาะครับเนาะ สำหรับความสำเร็จของน้องๆ นี่เพิ่นก็บ่ได้ส่งแต่เฉพาะที่ละแวกใกล้เคียงเด้แต่เพิ่นก็จะไปส่งตาม ที่ต่างๆเนาะครับ
ครับ
ข้ามจังหวัดบ่าวเอสก็มาศึกษากับน้องเขาเหมือนกันเนาะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่ป่าผสมเหมยซานเนาะครับในตรงนี้ในเนี่ยที่น้องเลี้ยงไว้เนาะครับคอเคิร์ฟเพิ่นก็สะองสะอาดเนาะครับพี่น้องเบิ่งแน่นี่ตรงนั้นก็จะเป็น หมูแคะผสมดำผู้ผอกผู้พานไปแน่เนาะ
ครับ
หลายๆสายผอกสายพันธุ์
เป็นลายทรายผสมกันมาก
ผสมกันน้องอยาก เฮ็ดสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดกว่าจะได้สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์น่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะพี่น้องเนี่ยแต่ตรงนี้ที่มันเป็น ลูกมันออกมาสีขาวๆแบบนี้แปลว่าพ่อพันธุ์เพิ่นเป็นสีขาวเนาะ
ครับ
อันนี้ดูร็อคมันบอก
ไอ้รัดไว้ครับ
รัดไว้รัดไว้นะครับ ตรงนี้พ่อพันธุ์รัดไว้นะครับ ตัวใหญ่ๆมันเป็นนักกล้ามเลยแหละใช่ไหม
ครับผม
มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นนักกล้ามเหมือนดูร็อคแบบนั้นน่ะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ราคาดีเนื้อเยอะตรงนี้น่ะ เนี่ยใครสนใจเนาะครับ อีกสายพันธุ์ตรงนี้ทักทายมาหาน้องอ๊บมิวสิกของเราได้เลยเนาะที่บ้านดีดำปักเฟืองเนี่ย
ครับผม
ตรงนี้อันนี้แม่พันธุ์อีกบ่
ครับผมแม่พันธุ์ครับผสมแล้วท้องประมาณ2
เนี่ย
เดือน
อันนี้ก็ผสมแล้วแม่พันธุ์ผสมพ่อพันธุ์อย่างเนาะ
ผสมพ่อพันธุ์ขาวเพื่อนครับ
อ๋อ เนี่ยท้องแล้ว2 เดือนพี่น้องเนี่ย เราจะมีเงินทุนหมุนเวียนในครอบครัวนะครับสร้างเสริมรายได้เนาะครับ
ครับ
น้องเพิ่นก็สุดยอดมากๆเลยเนาะครับ ที่บ่าวแอดได้มาเยี่ยมมายามเบิ่งในแต่ละคอกแต่ละคอก ที่บ่าวแอดไป แต่ตรงนี้ ต้องได้มาอีกอ่ะทนความเรียกร้องของFC บ่ไหว หรือเอยอายขอบคุณสปปลาวนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ จังหวัดที่ทักทายมาไทยมาถามให้บ่าวแอดได้มาเยี่ยมมายามน้องอ๊บอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
หมูบักนี้แต่ว่าการพูด
วันนี้ เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่นะเขาจะมีรถเกี่ยวโคงเกี่ยวเข้ารถ
มันบ่กล้าเข้ามาได้มันยานกัด
เกี่ยวโคงเกี่ยวข้าวแล้วก็รถอันถอกรถไถเพิ่นก็จะไปตาม งานต่างๆเนาะ
ครับผม
เกี่ยวกับพวกเครื่องทรงเครื่องเสียงพร้อมบ่
ตัวนี้มันเข้าใจว่าเล็กน้อย
ครับ
เนี่ย
มัน
ดูดิครับนี่อายุเพียงแค่18 ปีนี่คุณพ่อเขาเนี่ยเห็นไหมเขาจะมา
มันหาย แล้วแต่เจ้าของเข้าใจ หมูมันคือเจ้าของ
ให้ความรู้เนาะแก่เกษตรกรเนาะครับ
เออ
เนี่ย
ครับนี่แหละครับหมูนี่นะ
อันนี้ท้องแล้วบ่ครับเนี่ย
ท้องแล้วครับ2 เดือนแล้ว
อันนี้พันธุ์หยังเนาะ
อันนี้ดำภูพานแล้วครับ
เนี่ย
นี่แหละครับดำภูพานแล้วครับ
ดำภูพาน
เลี้ยงง่ายโตไว
ผสมดูร็อคแดงครับ พันเนื้อครับ
เบิ่งเนี่ยพันเนื้อเลยเนี่ยอันนี้กำลังมาแรงนะพ่อเนาะพันเนี้ย
ครับ พันนี้ลำมาแรงครับ
เนี่ย ตรงนี้ใครสนใจเนาะครับ นอกเหนือที่จะมาเลี้ยงหมูป่าแล้วก็มาผสมผสานกันได้
ครับ
อันนี้ตรงนี้ก็มีหมูป่าเหมือนกันเนาะ
อันนี้หมูป่าผสมภูพานครับอันนี้เป็นดำภูพานครับ
เนี่ยสุดยอดเลยนี่จะเป็นพ่อของน้องอบนะครับมิวสิกของเราเนาะครับ เนี่ย เพิ่นพาไปเยี่ยมโคกเพิ่นบ่ห่วงวิชาอยากถ่ายอยากถามอย่างมาได้บ้านดีดาบักเฟืองเนาะ
ครับผม
ไปตามเบอร์โทรที่น้องอบของเรานะให้ไว้เลย อยากได้เครื่องสอกเครื่องเสียง
ครับ
หรือว่ารถเกี่ยวโคเกี่ยวเข้าเนาะรถถกรถไถได้หมดครบวงจรตรงนี้เกี่ยวกับการเกษตรกรของเราสุดยอดมากๆเลยนะครับพี่น้องเบิ่งในน้องอบเนี่ยอึ้ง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 บ่าวแอดได้พามาเยี่ยมมายามเนาะวันนี้โอ้สุดยอดเบิ่งเนี่ยกำลังนอนเนี่ย
ยาวกว่าจริง
เอ้ยอายท่านเพิ่นไทยบ้าทัก วันนี้ก็
ยาวดีเลย
พามาเที่ยวมาเยี่ยมมายามน้องอบเลยนะครับมาเบิ่ง สายพันธุ์ดำภูพานผสมดูร็อกวันนี้น่ะ ตะมุตามิเบิ่งนะพี่น้อง แต่ละตัวแต่ละตัว กินแล้วก็นอนขึ้นสู่ว่าหมูเนาะครับพี่น้อง
เพราะผมบอกอยู่ให้เจ้าของ
สุดยอดจริง ๆ เลยเห็นไหมรูปลักษณ์เห็นไหม สุดยอดมากๆเลยอะแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
ไข่มันนะฮะกัน
อันนี้ได้เท่าไหร่เนาะน้องอบ8ตัวเนาะ8 แต้มเนี่ย
ครับผม แต้ม แปดตัว
สุดยอดมากๆเลย ตอนนี้ช่วงนี้น้องอบก็บอกว่า ช่วงระยะเวลาที่เพิ่นคลอดใหม่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เราก็จะดูแลเนาะน้องอบเนาะ
ครับผม
แม่พันธุ์ของเฮาเพราะว่าการกินอยู่เพิ่นก็ต้องพึ่งพาแม่เนาะ
แม่นครับ
อาหารจากแม่ ถ้าเราเลี้ยงแม่ดีนะลูกเพิ่นก็จะส่งผลให้ลูกเพิ่นอ้วนตามุตามิเห็นบ่นี่เหมือนที่น้องอบเพิ่นเลี้ยงไว้เนี่ย
แม่น
แม่ป้าผสมดำภูพาน
สุดยอดจริงๆ 18 ปีอีกแล้วแบบย้ำแล้วย้ำอีกนะพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่นะโอ้สุดยอดเลยเนี่ย
มาปี ข้าไปเพราะมันใหญ่
หรือว่าท่านผู้ใดที่สนใจเนาะน้องอบเพิ่นก็มี ทำหมูหันบ่
ครับหมูหันกระทำเนื้อหมูกระทำ
แล้วก็นาน
ต้อง สั่งล่วงหน้าก่อนไหม
สมมติว่า จะเอาพรุ่งนี้ก็คือโทรมาวันนี้ผมก็เตรียมไว้ให้เลยครับ
ครับหมูป่ามาเป็น
เบิ่งในแนวความคิดนะเบิ่งเนี่ยครบวงจรจริงๆเลยสุดยอดมากๆเลยครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นกับบ่าวอีเพิ่นก็ทักไทยถาม
แพ้ตัวนี้
หาความหลอกความรู้กับคุณพ่ออยู่บอกกันบ่าวอีบ้านอ้นเราสนใจได้น่ะนะเนี่ยก็เลยพากันมาเนาะ เนี่ย
ควายผมบอก
บ่าวเอสก็มีความสุขใจมากๆเลยเนาะครับ ได้มาเยี่ยมมายามน้องอบเนาะครับ
ครับ
ขอบคุณ สาระดีๆ ในการ เลี้ยงหมูป่าพันธุ์ผสมเนาะครับไม่ว่าจะเป็นดำภูพกภูพาน พ่อดูร็อคเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับสำหรับ
ครับ ครับ
คำแนะนำดีๆให้เกษตรกรที่เพิ่นสนใจเนาะครับ
ครับ
น้องก็มีช่อง YouTube ของน้องเองนะครับช่องอะไรครับน้อง
บ่าวอ๊บเกษตรอินทรีย์ครับผม
บ่าวอบเกษตรอินทรีย์นะครับทักทายไข่ถามกันได้นะครับเข้าไปติดตามเบิ่ง
ครับ ครับ
ในช่อง YouTube ของน้องเขานะครับเพียง18ปีแต่ในความคิดน่ะ
ครับ
ไกลกว่าบ่าวแอดมากเลยครับเด็กสมัยนี้สุดยอดถ้าได้ มีความแนวความคิดแบบนี้ไปได้ไกลมากๆเลยนะครับในการเลี้ยงหมูป่านะครับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ง่าย
เช็ดเลยมันออกมาเช็ดปุ๊บปั๊บ
เอาผ้าสำลีเช็ดตัวมันออกแล้วมันจะขาวแล้วก็
ตรงนี้ก็บ่าวอีกับ
เวลาก็ตัวนี้
คุณพ่อเพื่อก็ไถ่ถามเนาะครับ
ตัดเลยมันบอกตัดเก็บ
ตัดหาง
เอากรรไกรบ่ตัดนะ
แล้วมันจะสวยกันนี้ครับใช้ยาแร่
กรรไกรตัดอันผ้านี่แล้ววะ
นั่นแหละ
ตัดเก็บ
สวย
ผ้ายาเล่เลยไปปุ๊บ
ยาแร่ปุ๊บปล่อยเลยง่ายๆ
ปลาเลยบัดนี้
ปลาเลยนะ
มันไปเฮ็ดของมันเองบัดนี้ กินนมกินอย่างเอง เขี่ยวตัดหาง
4 เดือนก็4 เดือนจากมือบ่นี่
บ่าวอีบ้านอ้นแล้วก็ได้ไถ่ถามเนาะครับคุณพ่อของน้องอบ มิวสิกของเราเนาะครับกับแนวทางเนาะครับในเพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะนี่เบิ่งแน่นี่โอ้
นี่สวยไหมครับ
ยตาฮักตาแพงพี่น้องอ่อนซ้อนนครพนมอีกแล้วเนาะครับ
ลูกสวย
โอ้ย
เบิ่งแล้วชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานนำนะครับอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเบิ่งแน่กำลังกินนมแบบตามุตามิเลยเนาะอู้คักหลายดีหลายพี่น้อง
ถึงแม่จะดำเลือดลูกขาวบ่
ทั้งพ่อทั้งน้องอบเนาะครับพ่อก็ ให้ใจลูกเพราะว่าลูกจะเฮ็ดหยังเพิ่นตามใจเลยส่งเสริมลูกเพิ่นก็มา
สนับสนุนเนาะ
เพิ่นมาสนับสนุนบ้านใกล้เรือนเคียงกับบ่าวแอดใกล้ๆกันไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกันเนาะครับแต่ตรงนี้คือความสำเร็จในการเลี้ยงหมูเพิ่นก็ข้ามสายผอกสายพันธุ์เด็กเพียง18ปีแต่ฝากช่อง YouTube ของน้องสู้อ้อมอกอ้อมใจเอื้อยอายแฟนๆเนี่ยครับ FC ผ่านสนใจในอาชีพตรงนี้ทักทายเข้ามาหาน้องอบมิวสิกเนาะครับเนาะช่องอย่างครับ
ช่องบ่าวอ๊บเกษตรอินทรีย์ครับผม
เนี่ย ทักไปได้เลยถามไถ่กันเนาะครับให้กำลังอกกำลังใจน้องๆเนาะครับเนาะตรงนี้เราก็อยากส่งเสริมอยาก คอยพักดอกพักดันเนาะครับเนาะเกี่ยวกับอาชีพตรงนี้เนาะครับฝากน้องอบมิวสิกไว้นะครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ไปขยายพันธุ์ก็มาติดต่อได้นี่เลย
มาติดต่อได้ที่เบอร์โทร
0621701362 ครับ
เผื่ออยากได้ผอกได้พันเนาะเอาไปหลอกไปเลี้ยงเนี่ยพี่เป็นเกษตรกรมาเลยบ่ซื้อบ่ว่ากันแต่เข้ามาดูเนาะ
มาแวะชมดำภูพานนะ ดำภูพานสวยๆ
เข้ามา หามาพูดมาคุยมาไถ่มาถามบ่ซื้อบ่ว่ากันมาเบิ่งเป็นแนวทางในการที่เราจะคิดว่าเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายแบบใดอาหารการกกการกินเนาะครับกินแบบใดแน่ตอนเพิ่นท้องเฮาดูแลกันแบบใดตอนน้อยๆดูแลแบบใดเนาะ
กินแบบ พื้นบ้านนะ
กินแบบบ้านๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสุดยอดอันนี้ก็จะเป็น หมูอินเทนเนาะตอนนี้เนาะคือช่วงนี้ก็จะเป็นดำภูพานมาแรงเนาะตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้แต่เพิ่นน้องโอปกับ มีความคิดก้าวไกลคือเพิ่นก็เอาพ่อพันธุ์ดูร็อคมาผสมพันธุ์รัดไวซ์เนาะ
ครับผม
ที่เพิ่นมาผสมตรงนี้ก็คือตอบโจทย์ มันก็โอทำให้บ่าวแอดมีความคิดไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วทีเนี้ยคือเราจะหันมาข้ามสายหกสายพันธุ์เองแบบน้องอ๊บเนี่ยเป็นแนวทางที่ดีเนาะครับ
บัดนี้มา
ตรงเนี้ยใครสนใจต่างจังหวัดต่างวัดโทรมาหาเบอร์น้องอบมิวสิกเราได้เลยเนาะ
ลงตัวพี่
ครับผม
เพิ่นมีรถรับส่งให้เนาะ
ครับ
ตรงนี้เนาะครับ พี่น้อง
บัดนี้มาจะมาตัวนี้เด้อ
คักหลายดีหลายเนาะครับเบิ่งแน่นี่เห็นบ่เนี่ย
บัดนี้มาตัวนี้พร้อม
ครับ
ตรงนี้จะเป็นดำภูพานผสมดูร็อคแดงพ่อพันธุ์
เออ
ดีนี่
ครับ
ดำภูพานนะ
อันนี้ดำภูพานเนาะผสมดูร็อคแดงแม่นบ่พ่อ
ครับ ผสมดูร็อคหมูพันธุ์ใหญ่ครับกล้ามเนื้อ
ครับพันใหญ่เลยอะ
ครับอันนี้ดำภูพาน
ดำภูพานสุดยอดมากๆเลยอะเบิ่งในคุณพ่อบอกเนี่ยชู้ คักหลาย
ตัวใหญ่ๆครับสวยๆ บกัดบกครบย่างหมูผมหู้ครับ
จักเดือนแล้วครับพ่อเนี่ย
อันนี้2 เดือนแล้วครับ
เนี่ยพ่อพันธุ์ดูร็อคแดงแม่นบ่ผสมเนี่ย
ครับ ครับอันนี้ดำภูพานผสมดูร็อคแดงครับ
เนี่ยบ่เพิ่นจะเขียนไว้เลยเนี่ยเป็นวันที่เลยเท่านั้นเท่านี้เนี่ยบ่พี่น้อง
นี่ครับ ครับ
มาเฮาบ่ต้องหยังเลยสบายอกสบายใจ เพิ่นบอกเบิดพี่น้อง
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายหมูบ้านเราครับเลี้ยงง่ายๆ
วันนี้เพิ่นหยุดทั้งสองในมื้อนี้นะธรรมดาแม่นมายันบ่เพิ่นไปให้ไปหน้าเบิดดีหลายนะ สุดยอดขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
ยอดเลยครับ ครับผมครับ
บัดนี้บ่าวแอดกสิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้อยู่ดีสบายสุขคู่สุคนรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมนะครับเนาะก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานนั่นผู้เก่านะครับสิพาไปเที่ยวไปชมคอกหมูป่าบ้านๆนะครับเนาะแต่ละคอกแต่ละคอกหาแนวทางเพื่อเป็นประโยชน์แก่เอื้อยอ้ายนะครับทุกคนที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูป่านะครับเนาะไปแล้วเด้อครับเด้อฮักหลายแพงหลายเด้อครับเด้อไปแล้วครับ